สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ 4 กันยายนนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ลดลงไป 8.80 ดอลลาร์นะคะ ปิดที่ 1,124.85 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,122 ถึง 1,134 เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,123 สำหรับราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงมานะคะ แล้วก็มีการแกว่งตัว แรงระหว่างวันในช่วงการแถลงนโยบายการเงินของ ECB แม้ว่า ECB จะคงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็นโยบายการเงินเหมือนเดิมนะคะ แต่ประธาน ECB ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจแล้วก็อัตราเงินเฟ้อลงมานะคะ เนื่องจาก การชะลอตัวของเศรษฐกิจในประเทศเกิดใหม่แล้วก็ราคาน้ำมันที่ลดลงนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนคาดว่า ECB อาจจะมีมาตรการเพิ่มเติมเพื่อให้เงินเฟ้อสูงขึ้น ค่าเงินยูโรก็เลยอ่อนค่าลงมากนะคะ แล้วก็ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาก ก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำเมื่อคืนนี้ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ตอนนี้ก็หลุดแนวรับ 1,125 ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัว MACD Histogram ก็เป็นลบนะคะ MACD ตัดเส้น Signal ลงมานะคะ ก็ส่งสัญญาณขาย เราก็มองว่ามีโอกาสที่จะลงมาต่อได้ที่บริเวณ 1,115 เหรียญนะคะ ก็แนะนำให้เปิด short เมื่อดีดตัวขึ้นนะคะ โดยมีจุด stop loss ที่ 1135 แนวรับวันนี้ก็ 1120 1115 นะคะ แนวต้าน 1,134 แล้วก็ 1,142 นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ ดุลการค้าออกมาก็ดีกว่าคาดนะคะ ก็คือขาดดุลลดลงเหลือ 41,900 ล้านดอลลาร์นะคะ น้อยกว่าคาดที่ 43,200 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ออกมาเพิ่มขึ้นถึง 11,000 รายนะคะ แย่กว่าคาด ก็คือออกมาที่ 282,000 ราย คาดการณ์ที่ 273,000 ราย แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ 271,000 ราย ส่วนดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนอกภาคอุตสาหกรรมโดย ISM ออกมาที่ 59.0 นะคะ ดีกว่าคาดที่ 58.3 แต่ต่ำกว่าเดือนก่อนที่ 60.3 นะคะ ประเด็นข่าวก็เรื่อง ธนาคารกลางยุโรปนะคะ เมื่อวานนี้ที่คงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็นโยบายการเงิน เหมือนเดิมนะคะ ซื้อคืนพันธบัตรเดือนละไม่เกิน 60,000 ล้านยูโรนะคะ แล้วก็ส่วนตลาดหุ้น แล้วก็ตลาด derivative ตลาดอนุพันธ์ของจีนก็ปิดทำการเป็นวันที่ 2 นะคะ สำหรับตัวเลขของไทยวันนี้ก็มีดัชนีเมื่อวานนี้มีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคออกมาที่ 72.3 ลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 8 แล้วก็ต่ำสุดในรอบ 15 เดือนนะคะ สำหรับเรื่องอื่นๆก็มีประธานาธิบดีโอบามาของสหรัฐได้รับเสียงสนับสนุนมากพอในสภาคองเกรสเพื่อดำเนินการเจรจาประเด็นนิวเคลียร์กับอิหร่านนะคะที่จะผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรเพื่อแลกกับการหยุดพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน ส่วน ดาวโจนส์นะคะเมื่อวานก็ผันผวนนะคะบวกไป200กว่าจุดระหว่างซื้อขายแล้วก็ปิดลงมาเหลือลดช่วงบวกลงแค่ 23.38 จุดนะคะ ส่วนใน SMEX ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะบวกอีก 1.08% ปิดไปที่ 46.75 บวกขึ้นมา 0.5 เหรียญ เบรนท์ปิดที่ 50.68 นะคะบวกขึ้นมา 0.18 เหรียญหรือว่า 0.36% เงินบาทปิดที่ 35.84 อ่อนค่าลงนะคะเงินยูโรอ่อนค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมามากนะคะอยู่ที่ 96.41 ส่วน SPDR ไม่มีการซื้อขาย ภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะเมื่อวาน มีการแกว่งตัวผันผวนนะคะโดยขึ้น ผ่านแนวต้าน 50.7 ได้แล้วก็ไปทดสอบ 52.0 ก่อนที่จะปรับตัวลดลงมา RSI ทรงตัวอยู่เหนือระดับ 50 ได้มาสักระยะแล้วก็แสดงถึงความแข็งแรงของราคานะคะส่วน MACD เส้น Signal เกือบตัดเส้นสัญญาณซื้อแล้วนะเป็นสัญญาณซื้อแล้วนะคะ ส่วน คำแนะนำเราก็ให้ลองนะคะแล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 50.5 แนวต้านมีที่ 52.0 แล้วก็ 53.5 แนวรับ 50.5 แล้วก็ 48.6 ราคาน้ำมันก็ได้ปัจจัยบวกจาก เรื่องของ ECB นะคะที่ยัง มีมาตรการ QE ต่อเนื่องส่วนดอลลาร์นะคะค่าเงินดอลลาร์ในภาพกราฟราย240 นาทีหลังจาก สามารถผ่านแนวต้านที่ 96.1 ได้ MACD เป็นสัญญาณขาขึ้นส่วน RSI สามารถทรงตัวแข็งแรงอยู่เหนือระดับ 60 นะคะเราก็ให้เปิดลองแนวต้านมีที่ 96.6 แล้วก็ 97.1 แนวรับ 96.1 แล้วก็ 95.7 USD Q15 นะคะภาพกราฟราย240 นาทีเริ่มเห็น สัญญาณ bearish divergence แล้วแต่ RSI และ MACD ทรงตัวอยู่ในระดับสูงมานานนะคะแสดงถึงแนวโน้มที่ยังแข็งแกร่งเราก็ให้ลองเมื่ออ่อนตัวแนวต้านมีที่ 36.1 แล้วก็ 36.25 แนวรับ 35.8 แล้วก็ 35.7 นะคะ สำหรับเส้น50นะคะเส้น50เมื่อวานก็ทรงตัว อยู่เหนือระดับ 900 จุดได้ตลอดทั้งวัน แต่การทรงตัวนิ่ง ๆ วันนี้ได้เพิ่มความเสี่ยงที่ดัชนีจะอ่อนแรงเนื่องจากแสดงถึงแรงซื้อที่ยังไม่มั่นใจว่าดัชนีจะปรับขึ้นได้แค่ไหนนะคะ ซึ่งแสดงออกมาทาง MACD และ RSI ที่อ่อนกำลังลงทำให้ช่วงแกประหว่าง 900 ถึง 920 จุดยังเป็นแนวต้านที่ผ่านได้ยาก ถ้าหากว่าดัชนีไม่มีการพักตัวเพื่อสะสมกำลังก่อนขึ้นมาทดสอบอีกครั้ง แล้วก็ให้รอจังหวะซื้อเมื่ออ่อนตัวนะคะ แนวต้านมีที่ 911 แล้วก็ 920 แนวรับ 887 แล้วก็ 883 ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานของสหรัฐก็ออกมากระจัดกระจายนะคะ ขัดแย้งกันบ้างนะคะ ส่งผลประเมินทิศทางเศรษฐกิจในระยะสั้นไม่ชัดเจน ด้าน ECB ก็ประกาศพร้อมเพิ่มวงเงินมาตรการอัดฉีดหนุนให้หุ้นยุโรป ปรับตัวขึ้นมานะคะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์แล้วก็ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้อาจชะลอตัวเพื่อรอดูทิศทางในสัปดาห์หน้า สำหรับ SET50 ซีรีส์ U15 แกว่งตัวแคบๆตลอดวันนี้และให้สัญญาณทางเทคนิคเช่นเดียวกับ SET50 จึงมีแนวโน้มที่ราคาจะพักตัวปรับฐานเพื่อสะสมกำลังก่อนขึ้นทดสอบแกประหว่าง 895 ถึง 907 จุดอีกครั้ง และรอดูทิศทางในสัปดาห์หน้า เราก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้าน 903 แล้วก็ 906 แนวรับ 880 แล้วก็ 870 ส่วน AAV U15 ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจึงมีแนวโน้มที่ราคาได้ bottom out แล้วนะคะ ซึ่ง MACD ได้ปรับขึ้นมาอยู่ในแดนบวก RSI ยังดูมีแรงส่ง ทั้งนี้การยืนเหนือ 4.20 บาท ได้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการพักตัวสะสมกำลังเพื่อขึ้นไปปิด gap ที่ 4.60 บาท ซึ่งเป็นเส้น moving average ด้วยนะคะ เราก็ให้ลองเมื่ออ่อนตัว แต่ถ้าหลุด 4.20 บาท ให้ปรับมาเป็น trading ในกรอบ โดยแนวรับสำคัญก็มีที่ 4 บาท แล้วก็ 3.90 บาท ส่วนแนวต้านมีที่ 4.60 บาท แล้วก็ 4.80 บาท นะคะ แนวรับวันนี้ 4.25 บาท แล้วก็ 4.20 บาท ส่วน Q House U15X ทะยานขึ้นทดสอบเส้น Moving Average ที่ระดับ 2.50 บาท ขณะที่ MACD Histogram แสดงอาการอ่อนแรงแม้ว่า MACD และ RSI ยังคงปรับขึ้นนะคะ ซึ่งเตือนให้ระวังแรงขายเพื่อปรับฐานระยะสั้น ก็แนะนำให้ปิดทำกำไรแล้วปรับมาเป็น trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ 2.50 บาท แล้วก็ 2.60 บาท แนวรับ 2.25 บาท แล้วก็ 2.20 บาท นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ